โอ้ น้ำลงได้ ถ้าน้ำขึ้นนี่บ่ได้บ่
น้ำขึ้นก็ขึ้นหลายๆ ก็บ่ได้อีก
อ๋อ
เพราะว่าหม่องนี้มันยอ มันน้ำมันสิเลิก
ครับ
โอ้ ถ้าผู้ชายเขาเจ้าลงก็ได้แหละ
ปกติเวลาปลามันเข้านี่มันเข้าตอนแลงๆ เนาะ แลงๆ ค่ำๆ เนาะ พอดีเนาะ ครับ
เขาเจ้าเอิ้นปลาน้ำดำ
ปลาน้ำดำ
อันนี้ย่านเขาเจ้าปิดฝายน้อยแล้วนี่มันบ่ไหล ไอ้ประตูระบาย
โอ้ ครับ ครับ แม่น แม่น
ถ้าปิดตรงนั้นน้ำมันก็บ่ไหล
คักแหละ พอได้อยู่ได้กินเนาะ ได้หมกเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ไปตลาดแหละซั่น ได้ปลา
ก็ว่าแม่นอยู่ เอาหาใส่ตู้เย็นไว้แหละ
ครับ
ทั้งคนทั้งแมว
<laughs>
ตัวน้อยกับแมว ตัวใหญ่กับคน
จวด มาแล้วแม่
ถ้ามันมา มันสิดึกดึกตากระดุ้งอะ ก็ขึ้น
อ๋อ
เออ เมื่อวานนี่
คักขนาดเหรอเมื่อวานนี่
ตีนกระดุ้งยุดๆ แล้วดึงขึ้นมา เห็นแต่ว่าไป รู้กระดุ้งไปเลย
โตใหญ่เหรอ
ย่านปลาโด
ว้าย มีฮอดปลาโดเข้ากระด้ง ปลาโต กระด้งเฮาบ่ขาดบ่ครับ
ขาดแล้ว
ห่าน
เอากระปั้นที่เลย
โธ่ แม่นแล้ว ผมว่าถ้าเป็น
มันปากมันขาด
ปลากระสูบเด้สันยาย ปลากระสูบเด้ครับ
บ่ขาด บ่แท้บ่ขาด
บ่ แสดงว่ากระโตใหญ่เติบอยู่เด้เนี่ย โอ้ ถ้ามันรู้แบบนั้นมันก็มีแต่ปลาโดแหล้ว
ปลาโด ปลาบู่ก็
รู้อยู่ครับ ปลาบู่ก็รู้อยู่
ถ้าตัวใหญ่อีหลีก็รู้ คำเอาบ่ทัน
ก็บ่แน่ เฮายังบ่เห็นโตนี่แหละ เฮ็ดได้เลยซะเนาะ เออ
ก็บ่ค่อยได้ดอก เฮิงๆ ยังได้
ครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ยามแลงนะครับ หลังเลิกจากไร่จากนาจากสวนนะครับ ก็มาหาอยู่หากินนะครับ คุณแม่เพิ่นก็สิตึกพู้นแหละ จนฮอดทุ่มหนึ่งพู้นแหละ นี่ก็ 5 โมงกว่าเนาะ 6 โมง ก็ถือว่าเป็นวิถีไทบ้าน
ไล่จักหน่อยนี่ ปลามันสิมาข้าง
ครับ แม่ใหญ่เพิ่นบอกว่าถ้าน้ำไหลนะ ถ้าฝายทางฝั่งข้างหลังนะครับ ประตูเพิ่นเปิดนะ น้ำมันไหลนะ ปลาจะเข้านะ แต่ว่ามื้อนี้เห็นว่าน้ำมันนิ่งเนาะ
จ้า น้ำนิ่ง
ปลาบ่อยากเดินน้ำปานใด ก็ปลาก็บ่อยากเข้าปานใด
ค่ำๆ พุ้นล่ะ
แต่ค่ำๆ ก็น่าสิเข้าอยู่เพิ่นว่า อ๋อ ครับ
มักยอหั้นนะ มาแล้วก็เห็นก็อยากยอ
เนาะ พอได้คันไม้คันมือเนาะ
จ้า
เอา 3 บาท 4 บาทแล้ว ยังบ่มาน เดี๋ยวก็มาน ค่ำๆ
โอ้ย อยากไปยอปลาน้ำแดงกับเจ้าเนี่ยเนาะ
อยู่กันเลยครับ
เอาที่กับเจ้าออกนำคลิปอะเลยจ้ะ โอ้ย อยากไปเกิดเด้ว่าทางบึงกาฬ ทางกาฬสินธุ์
อันนั้นมันต้องเสียคันอยู่เหรอยาย ปลาน้ำโขงเขาเด้ซั่น
ปลาน้ำโขงมันต้องกระดุ้งถี่ๆ
โอ้
บ้านก็ต้องไป กระดุ้งมันถี่ๆ แล้วมันมีปลาน้อย
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นน้ำโขงต้องตาต้องถี่ๆ
จ้ะ ต้องถี่กว่านี้ อันนี้
ต้องถี่กว่านี้ โอ้ ตาห่าง กะเอาปลาใหญ่เลย
ปลาน้ำโขงมันก็ต้องปลาเยอะนะสะ ที่เขาเจ้าไปฮะ มันเป็นปลาน้อย
โอ้ ครับ เคยเห็นเขาเจ้ายอได้ปลาใหญ่ แม่น แม่นครับ แม่น
จะได้ปลาใหญ่ ปลาน้อย
เอาอีกจักบาท ฟืด
เนี่ย คำกระตากระดุ้ง
หั้นเด้ กระสูบเต้นออกเมื่อกี้ตัวบักใหญ่หนึ่ง บอย เอา มาอยู่ มาอยู่ มาอยู่
มาแล้วเห็นแล้ว มาแล้วเห็นแล้ว นี่แหละ ยอทันกะทัน
ครับ มันเต้นออกเนาะ
จ้ะ
เทื่อหน้าต้องเอาใหญ่ๆ กว่านี้แม่ <laughs> ยกบ่ไหวเนาะ มันใหญ่หลายก็ได้
บ่แม่นบ่ใหญ่ มันพื้นที่มันบ่ได้
โอ้ ครับ
ทางนี้มันตอ ทางนี้มันเป็นเสาเข็ม
แสดงว่าชำนาญแล้วนี่ มองนี่
ถ้ายามมันแล้งนี่มันสิเห็นหมดนี่
ครับ
เอาก็มาถางไว้เลย ถางลงได้นี่ ยังได้ลงเด้
ครับผม
ฟันลงเลย
โอ้
ถ้าบ่ถางบ่ฟันเราก็บ่ได้ลง มันลงบ่ได้ มันมีแต่ป่า
ติดตอเนาะ ติดตอติดหญ้าเนาะ
จ้ะ ต้องได้ถางทางลงมาจนมิดอันนี้แหละ
ครับ
มาเต้นแล้ว แสดงแล้วหนึ่งตัว เต้นแล้วยังมาไป
<laughs> เออ เอา ถือว่ามื้อนี้ก็ยังบ่มานะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีหากินหากินเนาะ อีสานบ้านเฮานะครับ ผู้ข้าก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเผื่อเซาถ่ายรูปเนาะ ปลามันอาจสิเนาะ อาจสิบ่เขินกล้องเนาะ อาจสิเข้าของปลาก็ได้ อ่ะ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ปุ๊บ